อ่ะ ที่มีเรื่องนี้อธิบายให้ฟัง
ครับผม
เช่นเต็นท์นี้ แต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมัน มันต้องแยกเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกคือ no ประเด็นที่สองคือ yes ประเด็นแรกคือหนึ่งมันห้ามเอาอิหยังเข้ามาเฮ็ดมากินอยู่ข้างใน
ครับ
เพราะว่าหยังวะเดะ แล้วก็ห้ามเปิด มุ้งเปิดหยังให้คนข้างนอกเห็น เพราะว่าหยังรู้บ่ ผีสิหลอก
ถ้าถ้าสม
ประประเด็นที่สอง อ่าประเด็นที่สอง yes
อ่า
yes คือว่า เฮ็ดแนวกินข้างนอกได้ เมียเลยบอกว่า yes
ครับ
เสร็จแล้วให้ปิดหมดซุอย่าง ผีบ่หลอก
มา
ผีผีบ่กล้าหลอกเลย
เข้าท่านะครับเต้นเนี่ย
ผีหันคำดีเลยอ่ะ
โอ้แมน
ผีเซ็งเลยผีถึงกับเซ็ง
แมนอีหลีอ่ะพี่หนึ่ง
ถูกต้องปะ
ถูกต้องครับ
อืม
ปิดเต้นไว้ผีสิมา
จำไว้นะครับ
ปิดเต้นปิดเต้นปิดเต้น เด่นเขาดีจังสิล่ะอืม
เต้นเขาดีเออ
Coleman นะของ Coleman
ผีหลอกว่าไดอืม
สรุปนะครับ Coleman ถ้าปิดมิดชิดดีๆนะฮะกันผีได้ฮะ ครับผม
ถ้าเป็นมิตรชิดเหรอคะ
คือผมไม่ได้โฆษณาอะไรใดๆทั้งสิ้นและผมไม่ได้ส่วนแบ่งจาก Coleman นะฮะ
เออ
แต่ถ้าของ
Coleman
Coleman ปิดเต็นท์ให้มิดชิดผีไม่หลอกฮะโอเคจบครับ